ครับ มาดู การ แกะกระจก เริ่มจาก เตรียมกระจก ที่ ตามขนาดที่ต้องการและกะ อ่า มันคม อันนี้เป็นขนาด สิบสองคูณสิบแปด นิ้ว แต่มันยังคม เราก็ใช้ เอ้ย นี่หินพ้นผ้าเขานี่ละ ลบเหลี่ยมจักหน่อยนะครับ ลบเหลี่ยม ประมาณนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้ง สองด้าน ด้านละสี่ข้าง ประมาณนี้นะครับ นี่เสร็จ เสร็จหนึ่งด้าน ก็พลิก ทำเหมือนเดิมครับ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน นะครับ ครับ หลังจาก ตัด เตรียมกระจกเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดเตรียมติดสติกเกอร์นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเบื้องต้นก็มีพวกนี้ไม้บรรทัด คัตเตอร์ นี่ นี่ ปากกา ยางลบ ไม้โปรเทคเตอร์ แล้วก็ฟอกกี้ฉีดน้ำ อันนี้เป็นคัตเตอร์ด้ามปากกา นะครับ ตัวนี้เหมือนกัน แค่ด้ามเล็กด้ามใหญ่ต่างกัน หรือใครถนัดแบบนี้ ก็ได้ แต่ต้องใช้ ใบประมาณนี้เด้อครับเด้อ อ่า ใช่ปะ เออ นี่ ตัวนี้นะครับ สามสิบ องศา เพราะว่าใบมัน เราสามารถหักใบ ตัวนี้นะครับมาตามลายหักเพื่อเอามาใส่ ในตัวนี้เด้อ นี่ นี่ใบเล็กนะครับ หักมาแล้วเราจะใส่ตรงนี้ คัตเตอร์ด้ามปากกาจะช่วยให้การทำงานง่ายขึ้นนะครับ แล้วแต่ใครถนัด พอเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็ เอาสติกเกอร์มาวัดนะครับ เอาสติกเกอร์ สติกเกอร์หนึ่งแผ่น ใช้ได้ อ่า สติกเกอร์หนึ่งแผ่น สามสิบบาท ใช้ได้กับ กระจกขนาด สิบสองคูณสิบแปด สองแผ่น อันนี้ติดไปแล้วแผ่นหนึ่ง นะครับ สองแผ่นวาง วางแล้วก็ตัดให้ได้อ่า ตัด ให้มันเท่ากับกระจกเลยนะครับ หาอะไรมาลองก็ดีนะครับ เพราะว่าผ้าเราจะได้ไม่ขาด ถ้าเราไม่ข่มแรงก็ได้นะครับนี่ เสร็จแล้วก็ตัดตามเท่ากระจก สาเหตุที่ตัดเท่ากระจกเพราะว่ามันจะง่ายนะครับ ง่ายต่อการติด เสร็จแล้ว เราก็เอาฟอกกี้ฉีดตัวนี้เลย ปึ๊บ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 นี่ ใช้มือเลย ถ้าใครมีลูกกลิ้งก็เอาลูกกลิ้งเด้อ เพราะว่ากระจกเราลบขอบแล้วมันไม่บาดมือ นะครับ ที่ที่ปาดออกเพื่อไล่ไล่ฝุ่นนะครับ หรืออะไรพวกเล็กๆที่เรามองไม่เห็น พอเราปาดเสร็จแล้วว่า สะอาดดีแล้วก็ฉีดอีกรอบนึง เพื่อติดสติกเกอร์นะครับ มาไปกันเร็วๆเลย ติดสติกเกอร์ก่อนครับ โอ้ยแค่ก็ยากเลย มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ โอเค วางนะครับแล้วก็ ติดให้เรียบร้อย แล้วก็วาง ดันดันหามุม โอ้ย ดันดันหามุมให้มันได้นะครับ แล้ว เราจะตัดออกเรียบร้อย ถ้าเราไม่อยากตัดหลายมุมเราก็สามารถวาง วางสติกเกอร์ให้มัน ล้นแบบนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะ ล้นแบบนี้ ไหนกล้องโฟกัสหน่อยเดียวเออ ให้มัน อ่ากระจกล้นออกไปประมาณนี้นะครับ เราจะได้ตัดสองทาง แล้วก็ใช้ไม้โปกรีด น้ำออกได้เลย กรีดออกให้สนิทเลยนะครับเอามือจับไว้อย่าให้มันขยับเด้อสติกเกอร์เนี่ยกรีดกรีดไปเรื่อยครับรีดน้ำออก จนดูว่ามันแห้งสนิท เนาะ มันแห้งแล้วใช้ทิชชู่ ซับๆแถวนี้นำก็ได้นะครับนี่ ถ้า อากาศร้อนแบบนี้เราตากแดด เออเรา ให้มันโดนแดดบ้างนะครับ สติกเกอร์ก็เก็บไว้สัก อ่า ตาก แดดแล้ว หรือผึ่งร่มไว้ก็ได้ครับ ประมาณวันหนึ่งก็น่าจะ วันหนึ่งก็น่าจะแห้งสนิทนะครับ แต่ต้องให้แห้งสนิท เพราะว่าเวลามาแกะลายจะได้ไม่หลุด ครับ อันนี้สองทางที่เราไม่ต้องตัด คือทางนี้ที่เราไอ้นี่ไว้ ข้างฝั่งนี้เราต้องตัดนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงต้องตัด อุ้ยเงามาแต่ใส่ เงาอันนี้เหรอเงาอย่าง อุ้ยเงาโฟกี้ ใช่ไหม อุ้ย นะครับตัดให้เห็นขอบ ให้กระจกโผล่ไปสัก สองสามมิลนะครับเวลาเพราะว่าเวลามือเรามาโดนอย่างเงี้ย กระจกจะได้อ่าสติกเกอร์จะได้ไม่หลุดขึ้นมาถ้าเราตัดให้มันเท่ากับกระจกมันจะหลุดขึ้นมาง่าย หรือว่ามันไม่โดนมือเราไปโดนอะไรสักอย่างมันก็จะ ไม่หลุดง่ายนะครับตัดให้ครบทั้งสี่ด้านนะครับ ถ้าเกิด อากาศไม่ร้อนแดดไม่ อากาศมัน ไอ้นี่เราก็เก็บไว้สักสองสามวันเลยนะครับถึงถึงจะมาติดรูปนะครับเวลาเพราะว่าเราติดรูปแล้วเราจะได้แกะแล้วมันจะได้ไม่หลุดนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็เตรียมเก็บอ่ะแล้วก็สติกเกอร์แนะนำเลยนะครับให้ใช้เป็นสติกเกอร์อ่อนเด้อ เป็นสติกเกอร์อ่อนอ่ะอ่อนโทนสีอ่อน สีฟ้าสี เหลือง อะไรพวกนี้ ได้นะครับสีที่มันสว่างหน่อยอย่าใช้สีที่มันมืด สีดำไม่ควรใช้ เพราะมันจะไม่เห็นเส้นเวลาเราแกะ สีขาวถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใช้นะครับ นอกนั้นก็ให้เลือกที่สีสว่างหน่อยโอเคนะครับเดี๋ยวรอกระจกแห้งแล้วก็มาติดรูปกันว่า เราจะใช้รูปอะไรติดอันนี้เป็นกระจกขนาด สิบสองคูณสิบแปด นิ้ว สติกเกอร์แผ่นหนึ่งสามสิบบาทได้สองแผ่นนะครับ ครับช่วงช่วงนี้อากาศมันร้อนเราไม่ต้อง เอา ไปตากแดดก็ได้กระจก หรือใครอยากตากแดดก็ได้นะแต่ผมผมวางไว้งี้แหละ วันสองวันค่อยมาทำต่อ วางไว้กับโต๊ะนี่แหละ ครับ อ่ะ วันเวลาผ่านไปกระจกก็แห้งครับ ขอบที่เราขัดไว้ ก็จะ มันจะไม่บาดมือเราแล้วทีนี้อ่ามา ลายที่เลือก นี่คือลายที่เลือก ลายพระธาตุพนมนะครับ องค์พระธาตุพนมตั้งอยู่อำเภอธาตุพนมเด้อ บ้านเกิดข้าพเจ้า เนาะ อ่ะ ต่อ พอเลือกลายได้ อ่า นี่ก็ได้ เราก็มาแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง โอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะ จึ๊บยืดมาอีกสิลูกเออ ให้มั่งแผ่น แบ่งครึ่ง กระจกสิบสองคูณสิบแปดเราก็จะแบ่งครึ่งประมาณ หกนิ้ว ครับหกนิ้วก็ประมาณนี้ ปากกาเขียนซีดีจะได้ไม่ลบ ตรงมาร์กนะครับนี่ เห็นไหม วันนี้ ไม้บรรทัดหาย เออเอากระจกที่ตัดออกนี่แหละ เอากระจัดเอ่อเอากระจัด เอากระจกที่ตัดออกมาเป็นไม้บรรทัดเลยนี่นะครับ แบ่งเส้นกลางนะครับ เห็นไหม ได้เส้นกลางก็ วาง แบบลงไปนะครับ ในแบบจะมีมาร์กตัวนี้อยู่เราแบ่งครึ่งกระดาษไว้ละ อุ้ยขาดนี่นะครับ แล้วก็ วางให้เส้นมันตรงนะครับเส้นมันตรงพอประมาณแล้วก็ ยึดกาว แล้วเราก็ รอกาวแห้ง แล้วก็ยึดไม่ให้อันนี้มันเคลื่อนเด้อ พอยึดเสร็จแล้วก็ ทากาวครับ ตรงนี้เราก็โอ้ยอะไรวะเนี่ยปึ๊บ ตรงนี้เราก็ตัดออก อันนี้ยึดเทปใสนะครับ เรียบร้อยเปิดขึ้น เพื่อทากาว ต่อไปนะครับ ลงกาวเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ไม้ปาดนะครับ เพื่อความให้เรียบนะครับ ถ้าใครมีลูกกลิ้งก็ใช้ลูกกลิ้งได้ อาจจะเห็นไม่หมดเพราะว่า อันนี้หรือเปล่า โอ้ย นะครับ พอประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บพลิกลูกกลับมา ครับ ดูอีกทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วค่อยเอาตัวหนังสือที่ตัดออกมาต่อตรงนี้ นะครับ เสร็จเรียบร้อย รอแห้งแล้วก็แกะได้ครับทีนี้ ครับ พอเราติด อ่า เนี่ย เราเตรียมกระจกเรียบร้อย สติกเกอร์แห้งแล้ว ติด แบบที่เราจะแกะเสร็จแล้วนะครับ กระจกก็ลบอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเริ่มแกะ เริ่มแกะกันเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีเทคนิคแนะนำ สำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เริ่มแกะได้เลยครับ จากตรงกลมๆพวกนี้ก่อน เพราะว่าเราเปลี่ยนใบมีดใหม่นะครับ ครับ ส่วนอันนี้เป็นเทคนิคแนะนำ สำหรับมือใหม่นะครับ สมมุติว่า เราเปลี่ยนใบมีดมาใหม่ๆ เราจะหาแกะตรงที่ลายมันเล็ก แล้วก็ต้องใช้ความคมของใบมีดอย่างเช่น จุดกลมๆพวกนี้นะครับ พอแกะไปได้สัก สักพัก สัก ถ้าเกิดเปลี่ยนใบมีดใหม่ก็แกะตรงกลมๆนี้ ก่อนก็ได้นะครับ พอแกะตรงนี้เสร็จแล้วค่อยไปแกะที่อื่นอะไรประมาณนี้ เพราะความคมของใบมีดมันจะทำให้มันโค้งได้ง่ายนะครับ แล้วก็เส้นที่มันห่างจากพวก อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราก็ นะครับ เราก็สามารถจะ แกะมันขึ้นได้เลย นะครับ นี่ เราค่อย มาแกะเส้นอื่น ให้แกะตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเราก็แกะไปเรื่อยๆตาม ตามลายพวกนี้นะครับ เราก็จะตัดอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ครับ แล้วก็มาดูอีกสักที่หนึ่งที่ อันนี้ก็คือ พอเราแกะตัวหนังสือเสร็จเราก็มาเริ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีลายสลับซับซ้อนอยู่มาก เราก็จะแกะตรงนี้ก่อนเพราะว่าใบมีดเราคมหลังจากที่เราแกะตรงนั้นเสร็จ หรือถ้ามันหนืดแล้วเราก็เปลี่ยนใบมีดใหม่ เอาไปตัดตรงที่มันเป็นเส้นตรง ตรงที่มันไม่ ต้องการความคมจนเกินไปนะครับ นี่ ลายพวกนี้เราจะไม่แกะออกโดยทันทีนะครับ เราจะปล่อยไว้ก่อน ก็จะแกะไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แต่ละจุดมันทำมันไปช้ามันไป ไอ้นี่นะครับก็เลยถ่ายให้ดูได้ไม่หมดเพราะว่าถ้าถ่ายให้ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย สามสิบชั่วโมงก็ไม่พอนะครับ แล้ว เราก็จะแกะตามช่องพวกนี้เส้นตัวนี้ก็ตัด แล้วก็ประมาณนี้ ควรทำตรงนี้ก่อนนะครับควรทำตรงนี้ก่อน มันไม่มีความสมดุลแล้วเพราะว่างานพวกนี้ มันไม่ค่อยมีผิดมีถูกเท่าไหร่ นะครับแล้ว พอทำตรงนี้เสร็จ มันจะมีเส้นตรงอยู่ตรงนี้เราก็ค่อยมาตัดเส้นตรงตรงนี้นะครับ เพราะเส้นตรงเอาไว้ทำทีหลังแต่ต้องแกะ มาจนหมดนี่แล้วก็ตัดมาจนสุดนี่นะครับ แล้วเราค่อยมาตัดเส้นตรง นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราถึงแกะออกได้นะครับ อันนี้ทำให้ดูนะครับเพราะปกติก็ต้องแกะไปจนสุด แกะไปให้ได้สัก สักประมาณอ่ะหนึ่งช่องนี้ แล้วเราค่อย มาเอาสติกเกอร์ออกนะครับ แล้วค่อยมาแกะ ต่อมาแล้วแต่เทคนิคของใครของมัน นะครับ <coughs> ครับเดี๋ยวจะ มาแกะ ตัวหนังสือให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ อันนี้คือแกะมาบ้างแล้วนะครับตัวนี้ก็แกะแล้ว ตัดตัดสติกเกอร์ออกแล้วนะครับตัวนี้ก็พร้อมที่จะแกะขึ้นได้แล้วนะครับ ก็ตัดมาหมดแล้วนะครับ จนมาถึงเนี่ย เราก็จะตัดตาม ตามไอ้นี่นะครับตาม ไปเก็บหนังสืออันนี้ผมกรีดไว้แล้วนะเดี๋ยวจะมาแคะขึ้นให้ดูเลย กระดาษนะครับเพราะว่าเราตัดตัดยังไงนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่เราตัดนะครับ นี่นะครับ เราจะตัดตรงช่องมันนะครับ แล้วก็แกะขึ้นได้เลย ประมาณนี้นะครับ แกะ เอาไปเลยแล้วก็ตัดนะครับส่วนนี้ก็ อันนี้ก็คือตัดไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้แกะขึ้นเพราะว่า ตัวนี้ที่ยังไม่แกะขึ้นเพราะเราต้องรอตัดเส้นนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราแกะขึ้นเลยมันจะ เวลาเราตัดเส้นนี้มันจะทำให้มันลุ่ยนะครับมันมันมันใกล้กัน เส้นมันใกล้กัน นะครับประมาณนี้ แล้วเราไปดูตอนเสร็จเลย อันนี้คืองานที่แกะเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราอยากรู้ว่าเส้นเละๆที่เราทำไว้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับมันเละใช่ไหม อ่าตรงนี้ที่ถ่าย เราอยากรู้ว่า เส้นมันจะสวยหรือ ยังไงนะครับให้เราพลิกแล้วก็ดูจากทางด้านหลังอย่างนี้ นะครับ ดูอย่างนี้ได้เลย เราจะเห็นว่าอ๋อ เราจะพลิกดูว่าตรงไหนที่ยังไม่ได้แกะ รายละเอียดที่มันหลุดไป ครับ อันนี้ก็คืองานที่เสร็จ แล้วเราต่อเติมตัวหนังสืออะไรเรียบร้อยนะครับเป็นงานที่รวมๆกันมาหลายๆคลิปแล้วก็ มาทำเป็น Ep1 ให้เราดูว่าเอออันนี้คืองานแกะกระจกยามว่างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเสร็จแล้วก็คือรอ รออ่ารอกัดน้ำยานะครับว่า พอกัดน้ำยาเสร็จจะออกมาเป็นยังไงเราจะ ทำยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้คืองานที่เสร็จแล้ว นะครับงานที่เสร็จแล้วองค์พระธาตุพนมนะครับ วัดพระธาตุพนม รอติดตาม อี พี ต่อไปนะครับในการ เทน้ำยากัดลายว่า งานจะออกมาเป็นยังไงลงสีแล้วจะเป็นยังไง จะสวยเหมือนในรูปไหมนะครับ ขอบคุณครับ